สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ บอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าเจ้าปอแก้วนะคะเพื่อนๆ แต่รู้สึกว่าเขาน่าจะแผงเขียวอะค่ะเพื่อนๆ ตอนที่ตอนที่เราได้มานะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเราได้มาเนี่ยใบเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยใบน้อยๆเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย ใบเดียวนะคะ เนี่ย ได้มาใบเดียวนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมอีใบเหลืองๆน้อยๆน่ะ ได้มาตอนนั้นในราคาเอ่อ ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนาะหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆนี่ เขียนชื่อไว้เจ้าปอแก้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาก็เกิดมาเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆขา ก็รู้มันใครเคย เจ้าปออันนี้เราไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดนะคะเพื่อนๆก็อยากจะมาสอบถามด้วยแล้วกันว่า เอ่อของพี่ของพี่ๆเพื่อนๆท่านใดเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะก็ เจ้าปอแก้วนะคะมัน มันเขียวอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆปกติแล้วมันจะต้องมีสีสันเนาะจะต้องมีสีชมพูสีอะไรเนาะแต่ว่าใบทรงใบเขาก็กลมอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ก็ไม่ มันน่าจะแผงเขียวแหละเนาะและอีกตรงเนี้ยมันน่าจะด่างไหมอะเพื่อนๆเพื่อนๆลองช่วยดูหน่อยสิ เนี่ยเห็นไหม อืมหลอดใหม่ออกมาก็ ขาวนะคะเพื่อนๆขาวแบบขาวเปอะเขียวเนี่ยดูสิ แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าความแบบว่าขอบขอบแบบ เนี่ยชมพูแบบละเลื่อละเลื่ออยู่นะคะ อืมตอนนี้ก็สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบแล้วค่ะ แปดใบแล้วเนาะดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวนะข้างบนสามสองสี่เจ็ดเนาะเจ็ดใบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อแปดใบค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็มีแปดใบแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็จะย้ายกระถางเขาแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่า รากก็ รากเริ่มจะแทงแล้ว เนาะ รากเขาเริ่มจะแทงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ อืมมันก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะ แต่มันเขียวอะเพื่อนๆดูสิ มันก็มีความแบบว่า เปลือกๆแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสุดรักเลยเนาะ คล้ายๆสุดรักเลยนะคะเนี่ย แต่ก็สวยอีกแบบนึงค่ะเพื่อนๆค่ะอุ้ย เนาะเจ้าปอแก้วนะคะ ก็งงเหมือนกันว่ามันทำไมแบบ แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าด่างเนาะ ด่างใช่ไหมอ่ะ ถ้าใครพอมีความรู้ก็ลองเข้ามาคอมเมนต์หน่อยนะคะ เนาะก็เอามาให้ชมนะคะแต่ว่ามันก็สวยดีแหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆให้ชมเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะ รอให้ใบใบที่อันนี้เขากลางก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางเนาะแล้วก็จะมาอัปเดตตอนโตให้ดูนะคะเพื่อนๆเนาะก็คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปแล้วก็เก็บไว้เนาะแล้วก็มาลงให้เพื่อนๆได้ชมนะคะก็แล้วเดี๋ยวเวลาเขาโตขึ้นเนาะเราก็จะได้ย้อนกลับมาดูนะคะว่าตอนเล็กๆเขาแบบเป็นยังไงเนาะเนี่ย ตอนที่เราได้มาเราได้มาใบเดียวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมที่ใบเหลืองๆน่ะ นั่นแหละเราได้มาแค่นั้นแหละเพื่อนๆเก้าร้อยเก้าสิบ พอโตมาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เนาะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะก็มีความรู้มั่งไม่มีความรู้มั่งแล้วก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะเพื่อนๆก็ จะทำคลิปมาอวดมาโชว์บอนสีนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะฝากติดตามกันด้วยนะคะก็ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วนะคะแผงเขียวนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย